สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สั่งเมล็ดพันธุ์มะตูมเข้ามาที่อ้อ เมล็ดมะตูมจะเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นเมล็ดมะตูมที่แกะออกมาล้างทำความสะอาดแห้งพร้อมจัดส่ง แกะมาจากผลมะตูมสุกแก่จัดแบบนี้นะคะ ผลสุกแก่จัด เวลาที่เราปอกมะตูมออกเนื้อในจะฉ่ำๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอมมากค่ะ หอมตลบอบอวนเลยนะคะเพื่อน แต่ถ้าเราจะ ทำมะตูมหั่นแว่นตากแห้งเราจะใช้มะตูมอ่อน เราจะไม่ใช้มะตูมแก่นะคะ อันนี้เราจัดเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ปล่อยให้มะตูมนั้นแก่ อันนี้อ้อกระเทาะออกมาดู ในเข่งก็ยังมีอีกนะคะเพื่อน ใครที่สนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์มะตูม 087 ค่ะมะตูมไทยนะ 6069955 ID Line aungsara09 อังสรา 09 กับเมล็ดพันธุ์มะตูมไทย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ